นี่ครับ ตุ๋นเอ็นแก้ว นะครับ เดี๋ยวจะลองตุ๋นเอ็นแก้วครับเอาไว้ทำต้มยำเอาไว้เฮ็ดต้มยำครับ ต้มให้มันเปื่อยซื่อก่อนครับลองมึงก่อน ใส่หม้อไอ้ หม้อแรงแรงดัน หม้อแรงดัน นี่ครับปิดฝาไว้ เดี๋ยวลอง ลองจับเวลาดู มันจะได้จักนาที มันสิเปื่อยดีบ่ มันสิออกมาหน้าตาแบบไหน นะครับ เดี๋ยวมาตามชมกัน ไปไหนพี่น้อง ต้มเอ็นอยู่ฝนตกโอ้ตายตายตาย เอาเอานี่เอาเอาเอากัน เมียนก่อนเมียนก่อน โอ้ย
ปิดปิดปิด
เออโอ้ยไปแล้ว โอ้ย ฝนมาแล้วพี่น้อง โอ้ยจากฝนลงย่ามมาย่ามไหนพี่น้อง ฝนกำลังเห็นว่ากินอยู่ดีอยู่เดินนี่ครับ นี่แล้วยายเขาว่านี่แล้ว ยายเขาว่าในโฮมแล้วสิสุกให้บ่ โอ้ ฝนลงย่ามมา แกดบ่ทันใจ ใส่ยังก็ เตามหาเศรษฐี
เอามาหาเศรษฐีบ่
อ่า ลองครับ ขอลองเทสดู
เศรษฐีธรรมดาบ่แซ่บครับ
เออต้องมาหาอันมา มหาเศรษฐี <laughs> เนี่ยน้ำมันลอยขึ้นแล้วนี่ เอาละครับ ฟูละสตรีมละ ไอ้ยังก็ มีแรงดันละ โอ้เจอเตาถ่านเป็นไงล่ะ เตาแก๊สบ่ออกครับ <laughs> เอาเตาถ่านเลย ใส่
เกลือจังหน่อยเพิ่มความกลมกล่อม
เกลือหน่อย อืม
ได้แล้วบ่
เนาะ
ใส่จังหน่อย แต่บ่บ่เทได้ใส่หลายละ ใส่เกลือแล้วคน คนคนคน
โอ้
เปื่อยดีคักครับ ออกมาจากหม้อส
ลองซิมมึง
สตีมเออ ต่อท้ายอยู่
ฮะ
อันนี้ก็ใส่บักกูดจังหน่อยนี่ลืม ลืมถ่ายให้เบิ่งเอ้ อันนี้ใส่บักพริกมักเผ็ดใส่หลาย มักเผ็ดน้อยก็ใส่น้อย อืม เพิ่มความเจ้มจน ใส่ลงไปมักแบบใด
ซิมเบิ่งดู
เติม หือ
บ่ซิมบ่
โอ้ยสิแซ่บแบบว่า ใส่บวงในเนาะ
เออ อยู่บ้านเอิ้นบวงบ่
อืม
อยู่ขอนแก่นเอิ้นทัพพี
บ่
ออกดังเลยวะ
ว่ามันสุก
อะ เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวบ่ฮู้รสปานใด
อืม
อืม พอ สุกแล้ว
จนกัน
หึ อิหยัง
ซิมตัว <laughs> เดี๋ยวก็ซิมตัว
อ่ะซิมแล้วพอดีแล้วสิตักได้บัดนี้
ตักก็ตักสิ
เออพูด เปื่อยคักขนาดเอา ใส่ผักหอมไปเรียบทาเรียบร้อย
ตักก็ตักไปเปื่อยตัว
อืม ลูกโดดก็มีบัด
อืม
มักเผ็ด ใส่ลงไป ไปมา นี่ เห็นได้
เปื่อยดีป่ะ
แต่แต่ตอนเนาะเอาน้ำจักหน่อยก่อนนะ
อืม
เดี๋ยวเด้อ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะ
เปื่อยดีป่ะ
นี่เบิ่งตัว เดี๋ยวหาเนี่ย
หึ
จับก่อน
จับใส่
อืม มาก็ซิเบิ่งอันนี้
โอ้ยโอ้ย
เฮียซ้ำบัดโอ้
โอ้ย
อ่าแต่ถ่ายเนาะ เอา
ก็อยากให้คนได้เห็นนี่ล่ะก็อยากให้ซิมนี่ล่ะ
เออเอาซิมคนไทยก็ดี
เดี๋ยวสิซิมอยู่
เออ มันหั่นแซ่บแล้วเนี่ย อืม
ร้อยจังหู้ว่ะ
เปื่อยกำลังดี อืม
เดี๋ยวมันดูโน่นเฮ็ดอีก
สุดยอดสุดยอด
มันดูอาจจะเป็นไก่เป็นอย่างอื่นอย่างอื่นนะ
อืม
อืมอันนี้เป็นเอ็นแก้วครับลองมึง
เติมน้ำก่อน
อืม
เอาแต่ตอนเว้ย
อืม
บัดนี้ ปานนั้นให้ใส่น้ำหลายๆ
อืม
อืมเอาไปนี่ก่อน
อืม
ล้างกินบัดนี้
เออ
อืมมาเด้อ ไปก็ดีชิมเบิ่งก่อนครับหลังจากเฮ็ดแล้วก็
มาครับพี่น้อง
สแต็กบัด
เป่าเด้อบ่เป่านี่
เออ
บายหูเด้อ
อืม
เป็นไงคือหลับตา
ข้าแขววอง
<laughs> เอาออกหลายอ่ะ
โอ้ ไปบ่ไปกินกับพ่อห้องพ่อไห้พุ่นละ เอาตากล้องบ่อยากบ่
อืมอยากอยู่
กินเบิดก่อนเลย
บ่เหมือนดอก มาเดี๋ยวลองชิมมึงเด้อมานี่
อ่ะชิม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 
ขออนุญาต โอ้พริกมัก
แต่สิว่าตัว
พริกหน่วยเนี่ย ใส่พริกหน่วย
ไอ้แม่
นี่เด้ พริกหน่วยนะครับ ฟังเสียง
มา
อืม
ปานต้นบังนี่
อืมเอาพริกหน่วยออกดัง
เสียงปานต้นบัง <laughs> สดกัน
<coughs> โอ้แน่นอนอยู่ ในการ
นะ